การใช้หน้าจอรุ่น D หกสิบ นะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราจะ เริ่มทำงานนะคะ เราแปะสาย safety ที่หน้าจอก่อนนะคะ ก็อีกด้านหนึ่งหนีบกับเสื้อเราค่ะ กันเราตกเครื่องค่ะ แล้วก็ตัวปุ่มนะคะ เริ่มแรกเรากด start ค่ะ เครื่องจะเริ่มทำงานนะคะ สามารถกด speed บวกได้ค่ะ เพิ่มความเร็วนะคะ หรือว่าเราสามารถจะกดเพิ่มความเร็วตรงนี้ก็ได้ เป็นสาม เป็นหก เป็นเก้าก็ได้ค่ะ สองก็ได้ ถ้าเรากด stop ปุ๊บ เครื่องมันจะลดความเร็วลงเรื่อยๆค่ะ จะค่อย slow ลงค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอจะวัดระยะทางค่ะ ตอนนี้ระยะทาง เวลา แคลอรี่ค่ะ ที่เราเผาผลาญค่ะ แล้วก็เราสามารถตั้งเวลาการวิ่งได้นะคะ เรากดที่โหมดค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตัวเวลาค่ะจะกระพริบ เราสามารถตั้งได้เป็นครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ กดเพิ่ม ตรงนี้เป็นสิบห้านาทีอยู่นะคะ เรากดบวกได้ค่ะ ครึ่งชั่วโมงปุ๊บเรากดสตาร์ทค่ะ เครื่องก็จะทำงานให้ครบครึ่งชั่วโมงค่ะ มันจะค่อยๆถอยหลังค่ะ พอครบครึ่งชั่วโมงปุ๊บ ก็เครื่องก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติค่ะ ถ้าเราจะกดหยุดเรากด stop ค่ะ มากดดูตั้งอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เวลานะคะ ต่อไปตั้งระยะทางก็ได้ค่ะ แคลอรี่ก็ได้ สามารถตั้งได้ค่ะ แต่ถ้าเราใช้งานปกติแล้วก็กด สตาร์ท เริ่มทำงานเราจะสามารถตั้งเองได้เลย ว่าเอาความเร็วที่เท่าไหร่ค่ะ กี่นาที ตรงนี้ค่ะ